สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจุฑารัตน์แสงลอยค่ะผู้ชมมาที่วัดราชบุรพิธนะคะ ซึ่งวัดนี้ถ้าเรามองแล้วในวันปีใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เพราะว่าเราจะได้ทำบุญทำทาน แล้วก็ได้การทำงานที่ค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวเราเชิญเข้าไป นมัสการเลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ ค่ะวัดนี้ก็เป็นวัดที่2นะคะก็คือวัดราชบดินทร์นะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมในเรื่องของสิริมงคลนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นน่ะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราเชิญเข้าไปนมัสการในวัดที่2เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้กราบนมัสการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าภายในอุโบสถนี้จะมีแต่พวกกิจกรรมฝาผนังนะคะหรือความงดงามของภายในโบสถ์เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับบุคคลนะคะที่จะมากราบไหว้นมัสการในวัดแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปวัดที่3กันเลยและ ค่ะวัดนี้นะคะก็จะเป็นวัดที่3ที่เราจะได้มาไหว้สักการะกัน วัดนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นวัดที่เสริมดวงชะตาให้คนวันพฤหัสในเรื่องของ
การงาน
หน้าที่การงานนะคะ ก็คือวัดสะเกศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการกัน หรือที่เรารู้จักกันก็คือวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ เชิญค่ะ นี้เราก็มาที่วัดที่ 4แล้วนะคะก็คือวัดอินทารามนะคะ
หรือท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพชุดใหญ่พิเศษนะ
ที่เป็นสถานที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้นได้เคย
แหม องค์พระบรม
มา
สารวัตรเจ้าภาพภาวนาแล้วมั้ง
จำวัดอยู่ที่นี่เพราะว่ามีความศรัทธาในเรื่องของคาถาชินบัญชร
องค์ป้าถวายหลวงพ่อโตนะองค์ใหญ่
ซึ่ง อยู่ณตรงนี้นะคะจะ
ลำดับที่ 42
เป็น บ่อน้ำ มนต์นะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่ได้
นะต่อไปก็ลำดับที่ 43
ให้กับประชาชนนะคะได้มาสักการะกันแล้วก็มา
สารวัตรและใครคอยดูตรงองค์ผ้า เจ้าภาพไปนานแล้วนะไม่รู้
สวดมนต์บูชากันนะคะ เป็นคาถาชินบัญชรเดี๋ยวเชิญเข้าไปเลยนะคะ
มีใครอยู่ป่ะตรงนั้นอ่ะ
เชิญค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดที่5นะคะ ก็คือวัดชนะสงคราม ซึ่งวันนี้เราก็ไปมาหลายวัดแล้ว วัดนี้ถ้าเขาบอกว่าการที่มาวัดนี้เหมือนกับว่าทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีชัยชนะ ไม่ว่าจะโรคภัย ไม่ว่าจะหน้าที่การงาน ใครคิดปองร้ายยังไงนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาชนะได้นะคะ ซึ่งวัดนี้ก็คงจะเป็นวัดสุดท้ายที่ทางดิฉันได้พาคุณมาเที่ยวนะคะ ได้พามากราบนมัสการ เราอาจจะไม่ได้ไป9วัดเหมือนกับทุกๆวัดที่ทุกคนบอก แต่5วัดก็ถือว่ามีใจศรัทธาที่จะไปกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะโชคดีในวันปีใหม่นะคะ สุขีสุขใจ สุขกายและสบายค่ะ สวัสดีค่ะ